นี้ โอเค อันนี้ถ้าในกรณีที่จะแบบ ทำแบบที่ที่ตัวเครื่องก็ก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ แต่เขาก็จะมีแบบพวกเทคโนโลยีพื้นฐานในการสี่เหลี่ยมวงกลม สร้างเส้น lead line เส้นเข้างานอะไรอย่างนี้ ถ้ามีพี่พี่มีแบบมาพี่ก็สามารถสร้างได้เลย อย่างสร้างจะสร้างสี่เหลี่ยมสักอันนึง สักเอ่อ สร้างสร้างพี่ก็ลากได้เลยครับพี่กดรูปสี่เหลี่ยมเลยพี่ก็ลากแต่ทีนี้พี่จะใส่ไซส์ให้มากดที่คำว่าไซส์ตัวนี้ จะอยู่ตรงนี้เขาจะเขียนว่าไซส์ กดได้เลย เขาก็จะมีให้พี่ใส่ขนาดครับกว้างยาวเท่าไหร่ เวลาเวลาเออใส่สี่เหลี่ยมอ่ะพี่ถ้าเป็นผืนผ้าอย่างเงี้ยให้พี่กดตรงตรงรูปตัวกุญแจตัวนี้ก่อน อ่าก็เป็นการปลดล็อกมันครับ แต่ถ้ามันมันขึ้นแบบล็อกอยู่อย่างเงี้ยเวลาพี่เปลี่ยนช่องใดช่องหนึ่งอ่ะขนาดอีกช่องหนึ่งมันก็จะปรับตามครับปรับตามสัดส่วน อย่างผมจะเอาห้าสิบห้าสิบห้าสิบ อ่าห้าสิบห้าสิบ ก็โอเค อ่า อ่ามันก็จะเป็นห้าสิบห้าสิบครับ ส่วนทีนี้อ่าผมอาจจะสร้างเอ่อวงกลมไว้ด้านในสี่เหลี่ยมด้วย ปึ๊บ อ่าเรเดียนอยู่ประมาณสัก อ่ายี่สิบก็ได้ เลยไป อ่าแต่ถ้าเป็นวงกลมอ่ะพี่ก็ให้ล็อกขนาดด้วยครับเวลาจะเปลี่ยนขนาดเพราะว่าถ้าไม่ล็อกปุ๊บมันก็จะกลายเป็นวงรีไปเลย ขนาดมันจะไม่ตามกัน โอเค อ่าทีนี้ เอ่อผมต้องการจะให้วงกลมมันอยู่กึ่งกลางของสี่เหลี่ยมนะครับพี่ก็คลิกคุมก่อนคลิกคุมทั้งสองชิ้นเลย อ่าก็จะเป็นการ ตัวนี้ครับ center center orient ตัวนี้ ก็จะดึงวงกลมเข้ามาที่สี่เหลี่ยม โอเคทีนี้พี่ได้มีแบบปุ๊บ อ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบที่เราสร้างเองหรือพี่สามารถเรียกเอ่อเป็น standard part ของตัวเครื่องจักรได้อ่าตัวนี้ เขาก็จะมีให้เลือกครับอ่า เป็นแบบวงกลมเอ่อสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นแค่แนวทางเฉยๆ อ๋อ ทีนี้พี่มีแบบพี่ได้แบบปุ๊บอย่างอย่างพี่แบบของพี่มันเป็นอย่างนี้พี่ก็ต้องสร้างเส้น lead line ให้มันก่อนเส้น lead line ก็คือเส้นเข้างานนะครับอ่าถ้าถ้าพี่ไม่สร้างเส้น lead line อ่ะพี่ ตัวเนี้ยเวลาหัวมันเริ่มตัดอะครับมันจะเริ่มตัดตรงจุดสีขาวอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเริ่มตัดตรงเนี้ย มันอาจจะทำให้งานของพี่อ่ะมันมันแหว่งได้ครับอ่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาตำแหน่งเริ่มงานให้มันก่อน ก็ มาที่คำสั่งตัวนี้ครับเขาจะเขียนว่า lead line lead line อ่า lead line นี้เขาก็จะมีให้เลือก ให้เลือกเส้นเข้างานอีกว่าพี่จะใช้เป็นเส้นตรงอ่าเป็น arc หรือว่า line arc อ่า arc ก็ arc ก็จะเป็นโค้งครับอ่า line arc ก็จะเป็นตรงก่อนแล้วก็โค้งเข้า อ่า ทั่วไปผมก็จะใช้เป็นเส้นลายนั่นแหละพี่ อันนี้ก็จะ length ก็จะเป็นความยาวของเส้นที่เรากำหนดไว้อ่าก็ห้ามิลห้ามิลไว้ก่อน แต่ถ้าเป็นวงกลมเล็กๆอย่างเงี้ยก็อาจจะยาวกว่านั้นได้ครับอืมเพราะว่าเพื่อเพื่อให้มันเอ่อออกจากเส้นวงกลมหน่อยพี่
Punya belum ya.
อันนี้ก็จะเป็น lead in อันนี้ก็จะเป็น lead out lead out ก็สามารถทำได้เหมือนกัน อ่า lead in ก็จะเป็นจุดเริ่มใช่ไหมพี่เริ่มปุ๊บแล้วก็เข้าเข้าตัดงานอ่า lead out ก็จะเป็นเส้นออกตอนจบอะครับ อ่าถ้าพี่ไม่ได้ใช้พี่ก็ ใส่คำว่า none ไว้ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นองศาของเส้นเก้าสิบองศา อ่า อ่าแต่พอด้านล่างเขาก็จะเขียนว่าเอ่อ lead line position อ่า lead line position ตัวนี้เราก็ตั้งเป็นเอ่อ auto ไว้ก็ได้ครับ auto select lead position อ่า auto auto หมายความว่าให้เขาเข้าเข้าแบบ auto เลยก็จะมีสองแบบนะครับ เป็นเอ่อ lead line from part tip กับ lead line from long edge long edge ก็จะเป็นแบบเข้าเป็นอย่างสี่เหลี่ยมนี้เขาก็จะเข้าเป็นด้านครับ เข้าด้านด้านใดด้านหนึ่งแต่ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งเอ่อ from part tip ตัวนี้เขาก็จะเข้าที่มุมครับพี่อ่ามุม ว่าจะเขาจะเลือกมุมไหน แล้วก็เขาก็จะเลือกเข้า auto ให้เลย อ่าผมเลือกมุมก่อนก็ได้ครับ อ่านี่เขาก็จะเข้ามาที่มุมตัวนี้อย่างนี้ อ่าทีนี้ ตัววงกลมอ่ะพี่มันเป็น เราจะใช้งานบริเวณนี้เราต้องเปลี่ยนเส้น lead line ตัวนี้ให้เข้ามาอยู่ด้านในวงกลมครับ อ่าก็โดยการ คุมวงกลมก่อนก็ได้พี่ ให้มันขึ้นเส้นปะนะครับแล้วพี่ก็ มาที่คำสั่งตัวนี้ inner เห็นไหมครับ inner ปุ๊บอ่าเส้นมันก็จะย้ายเข้าไปอยู่ข้างในวงกลมแต่ถ้าพี่อยากย้ายเข้าอยู่ข้างนอกพี่ก็กด outer ตัวนี้ จะอยู่ใกล้กันครับ inner กับ outer เนี่ยปึ๊บปึ๊บ สองอัน โอเคทีนี้ อันนี้คือเป็นการสร้างเส้น lead line แบบ auto แต่ถ้ากรณีที่พี่อยากอยากเอ่อเลือกตำแหน่งเข้าเส้นด้วยตัวเองอย่างเงี้ยพี่ก็สามารถทำได้ครับด้วยเอ่อการมาที่คำสั่งตัวนี้ start point ครับตัวนี้ครับ start position พี่ก็คลิกปุ๊บแล้วพี่ก็เลือกได้เลยครับว่าพี่จะให้เส้นมันเข้าในตำแหน่งไหน อ่าในกรณีที่งานของพี่มันแบบ โค้งเยอะๆหรือแบบซับซ้อนอะไรเงี้ยพี่ก็สาสาสามารถเลือกเข้าด้วยตัวเองครับอืม พี่กดคำสั่งปุ๊บแล้วพี่ก็คลิกเลย เนี่ยครับ อ่า คลิกตรงไหนเส้นเส้นมันก็จะไปเริ่มที่ตรงนั้น ต่อไปก็จะเป็นคำว่าเอ่อ zero reference zero reference ตัวนี้ก็คือเป็นการ เลือกตำแหน่ง zero ให้ให้แบบของพี่เห็นไหมครับนะถ้า zero reference จะอยู่ตรงนี้ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา frame อะครับ frame ปุ๊บอะหัวมันจะเริ่มเริ่มนับจากอย่างนี้ไป อ่าแต่ถ้าพี่จะขยับจะเปลี่ยนจุด zero reference อ่าตอนนี้มันเป็นเอ่อ bottom right พี่เลือกเป็นเอ่อ left left bottom นะครับตัวนี้อ่าก็จะเป็นการย้าย การย้ายจุด zero ตัวนี้มาอยู่ฝั่งฝั่งซ้ายตัวนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา frame ปุ๊บอะมันก็จะ frame มาทาง มาทางนี้ อ่า อันนี้ก็แล้วแต่ถนัดว่าพี่จะตั้งจุด zero reference ไว้ฝั่งไหนอ่าเดี๋ยวผมลอง frame ให้ดู ผมคุมงานก่อนนะครับ แล้วผมก็กด frame ตัวนี้ อ่าเห็นไหมเขาก็จะวิ่งออกมานี้ แต่ถ้าผมเปลี่ยนจุด zero reference ปุ๊บเขาก็จะวิ่งออกมาอีกแนวนึง อ่า โอเค ต่อไป ต่อไปก็จะเป็นเอ่อค่า compensate ค่า compensate ก็เป็นการชดเชย ชดเชยแบบของพี่อ่าเวลาพี่มีแบบมาครับ แล้วพี่ตัดอะครับ อย่างสมมุติพี่แบบห้าสิบมาห้าสิบห้าสิบอย่างเงี้ย เวลาตัดอะครับ แบบมันจะหายไปนิดนึง อ่าแต่ถ้าพี่ต้องการ fix ขนาดให้มันได้ห้าสิบห้าสิบเลยอย่างเงี้ย มันก็สามารถทำได้เหมือนกัน ก็คือมาใส่ค่าชดเชยที่คำสั่งตัวนี้ครับ compensate ตัวนี้ อ่า ทีเนี้ยเวลาเวลาจะใส่อะพี่ให้พี่ตัดตัดมาชิ้นหนึ่งสักขนาดเท่าไหร่ก็ได้ อ่าห้าสิบห้าสิบก็ได้แล้วก็มาวัด วัดว่ามันหายไปเท่าไหร่อย่างสมมติพี่หายไปเออ แบบมีห้าสิบห้าสิบมันหายมันได้วัดได้สี่สิบเก้าก็แสดงว่ามันหายไปหนึ่ง อ่ามันหายไปหนึ่งมิลเพราะฉะนั้นนะเวลาพี่จะใส่ชดเชยค่าครับ ให้ใส่ของให้ใส่ครึ่งหนึ่งของที่หายไป งงไหมพี่อย่างสมมติหายไปหนึ่ง ก็ให้ใส่ครึ่งหนึ่งของหนึ่งอะครับก็จะเป็นศูนย์จุดห้าอ่า
ใส่ ศูนย์จุดห้า
สองสองอันเลยนะครับ ก็จะใส่ไปศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า สองอันเลย ผมยกตัวอย่างใส่ ศูนย์จุดห้า สองอันเลย อ่าลองใส่ตัวนี้ก่อนครับแล้วผมก็ โอเค ปึ๊บอ่าทีเนี้ยแบบของพี่มันก็จะมีเส้นสีขาว สีขาวขึ้นมา เนี่ยมันก็เวลาหัวมันตัดอะครับ